สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายเลย เฮียก็จะมาเล่นเกม Free Fire นะครับ เอาไว้ตรงไหนดีวะ นี่ก็ไม่ได้เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาไต่แรงเอา โอ้เพื่อนสนิทไม่เล่นว่ะ ก็จะมาเล่นแล้ว อะไรอัดตัว ก็ ทุกคนถ้าผมอัดตัวก็อย่าบอกว่าเอ้ยไก่ไก่ไก่ผมขอร้องนะอย่าอัด อย่าบอกผมเลยแล้ววันนี้ผมบอก ไม่สบายอะคุณผู้ชมไม่สบาย ตอนแรก ก็แบบอยากแบบทำแบบนี้ไงแต่ว่ามันแบบ เล่นไต่แรงไม่ได้ก็เลยแบบ แล้ววันนี้ก็ไม่สบายด้วย ไม่ค่อย มาแล้ว เห็นผมเล่นกาวก็คือ ทุกคนดูนะ ที่ผมเล่นกายเนี่ย ดูดิถ้าไม่ใส่ก่อนนี่ เตะแบบดมดมเย็ดเย็ดเลยอ่ะเนาะ ที่ได้ยินเสียงผมแบบปกติปกตินะ คือประเด็นนะผมไม่สบายด้วยซ้ำอ่ะ ทำไมมีแต่คนบอกว่าผมสบายผมสบาย เอ้ยไม่ใช่สิ เอาจริงนะขอให้มีคนดูก็พอ แต่ว่าแบบถ่ายไป2คลิปแล้วไงเมื่อกี้ก็เล่นเครื่องแม่ ผมก็เลยแบบ มาเล่นเครื่องนี้บ้างตั้งแต่ผมไปดูที่นู้นนะ ลง ลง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  ลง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 ไหนดีท่านผู้ชม วันนี้เล่นคนเดียวเล่นแต่ยัง นี่เอาจริงนะผมเล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นจริงๆนะท่านผู้ชม จะลงตรงนี้ มีคนลงก่อนผมอีกงั้นผมมาฟาร์ม เขตเพาะปลูกดีกว่า เฮ้ยฟาร์มลงเขื่อน ลงเขื่อน ผมมีอะไรมาบอกเมื่อเดือนก่อนได้ไปเล่นเขื่อนขุนด่าน แบบเกือบจมน้ำเอ้ยแต่ไม่จมนะ น้ำยิ่งไกลๆยิ่งน้ำลึกอะท่านผู้ชม ไกลๆยิ่งน้ำลึกอะ แล้วทีนี้พี่ผมก็ไปด้วย พ่อก็พาแม่แบบ ตอนนั้นแม่กลัว แม่ก็บอก พ่อกลัวกลัว ก็เลยบอกว่าแม่ไม่เป็นไรหรอก ผมก็ช่วยพ่อตีไข่ และในนั้นอะ นี่ ผมอะก็เลยพูดว่า เอ้ยพี่นุ่นไปด้วยไหม เนี่ย บอกว่าไปด้วยแล้วพ่อผมก็บอกว่า อ๋อ นุ่นก็อยากไปที่ลึกๆนะ แม่ก็เลยบอกว่า อ้วนอย่าพาลูกไปลึกนะ ผมก็เลยบอกว่า โอ้แม่แค่นี้ ขยังขา ไม่เห็นถึงเลยพ่อ พ่อพาหนูไปที่ลึกๆหน่อย แล้วทีนี้พี่นุ่นอ่ะก็เลยบอกว่า ตามอสพาหนูไปที่ลึกๆหน่อย วันนี้นะชอบแบบผมไง อันนี้ผมไม่สบาย ผมขอบอกอีกที แต่ที่ลงคลิปวันนี้ก็คือแบบตอนนั้นตอนเช้าอยู่ ประมาณเริ่มหนักแล้ว ง่วงนอนนะ กี่โมงวะ บ่าย 2:44 ผมยังไม่อาบน้ำเลย ไม่ให้อาบ จะกระโดดแล้วนะ จุ๋ม กี่นาทีแล้ววะ 5 นาที 3 เอ้า มาจากไหนเนี่ย